พี่น้อง ข่อยมีอีหยังมาให้เบิ่ง ดังใน TikTok ดังแท้ดังว่า <laughs> ข่อยเลยสั่งมาจ้า ผลไม้อบกรอบจ้าอบกรอบ ซิมมันก่อน เขาว่าแซ่บว่าซั่นข่อยบ่เคยกินจักเทื่อเดะพี่น้อง ลองเทื่อแรกแหมจ้า ซิมเนาะจ้ะเดี๋ยว อันนี้อิหยังนี่ เอากล้วยก่อนเนาะจ้ะกล้วยกล้วยมึงมันสิกรอบบ่ เห็นบ่ มาจากจีน สั่งมาจากจีนจ้ะ ภาพชัดบ่เบลอบ่ มัวบ่ ต่อไปเอาเป็น กีวีบ่ คือแม่นอิหยังพี่น้องกีวีคือแตงกวา กรอบคักพี่น้อง นี่ค่ะอันนี้ โอ๊ยนั่นโอ๊ยเอาไหม อินทผลัมบ่ฮึอิหยังก็เขาเอิ้นนี่ คือหยาบแท้อันนี้ ค่อยเถียงกัน กับอันเนี่ย ผู้หนึ่งว่าอินทผลัม ผู้หนึ่งว่า พุทราแห้งอบกรอบมาหือ แต่มันแม่นอิหยังบุ แซ่บอยู่พี่น้อง อิหยัง แครอทบ่พี่น้อง แซ่บ โอ๊ยจักเสียงอิหยัง ขอโทษเด้อจ้าพี่น้อง เป็นเสียงเขาเจ้าเฮ็ดอั่นก่อสร้าง แซ่บแซ่บพี่น้องเบิ่ง เอามันก่อนพู้นน่ะป๊าดบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยอร่อย กรอบ เดี๋ยวหาฟัง แซ่บ สำหรับข่อยข่อยมักพี่น้อง กินเล่นกรุบกรับดี อันนี้น่าจะเป็นขนุนนะจ๊ะ บักมี่อ่ะ บักหมี่บ่ค่อยกรอบปานใดพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้อยู่หันพี่น้องเบิ่งมา เห็นบ่พี่น้อง อร่อยจ้า อร่อย อร่อย แซ่บอยู่จ้า แซ่บอยู่ แซ่บดีอยู่พี่น้อง มันกรอบ อันนี้มันม่วง แม่คือแหล่เอ็นๆ แท้พี่น้อง ปานนั้นหนังแท้ เนื้อแห้ง แซ่บ หนัง เขาว่ามันดังในติ๊กต็อกพี่น้อง ซื้อมาลองเบิ่งซื่อๆ แซ่บแซ่บ กระจงกระเจี๊ยบไปใส่นี่ น่ะ เห็นปะ นั่งอยู่เถียงนา แซ่บ อุ๊ย เห็ด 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 มีเห็ดด้วยจ้า เห็ดจ้ะ แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ เนาะ อันนี้ก็กินได้ติพี่น้อง <laughs> เอาไว้อีกอันหนึ่งเนาะ จ้ะ เอาละ แค่น เมนูนี้ถือว่าสำหรับแคท แคทก็ว่าผ่านอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง สั่งมาเนาะพี่น้อง ลองเบิ่ง เห็นเขาเจ้ากินหลายคน ก็เลยลองกินเบิ่ง มาแบบคร่าวๆ เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หน่อยด้วยจ้า ที่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆ ไปของแคทเนาะจ้าเนาะพี่น้องเนาะจ้า มื้อนี้แคทขอตัวลาพี่น้องไปก่อนนะ สวัสดีจ้า ผู้ใดบ่เคยกินไปสั่งซื้อมากินเด้อพี่น้อง แซ่บ